ฮือฮา แนะนำตัวละครเทียบชัดๆ ใครเป็นใคร ล่าสุดบุพเพสันนิวาสละครไทยแห่งปี โผล่เว็บการ์ตูนชื่อดังของเกาหลี โด่งดังอย่างต่อเนื่องสำหรับละครที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในยุคทีวีดิจิตอลและฟีเวอร์ร้องอเจ้ากันทั่วเมืองไทยและเทศ สำหรับงานแสดงแนวพีเรียดข้ามภพอย่างละครเรื่องบุพเพสันนิวาสที่นำแสดงโดยนางเอกสาวเบลล่ารานีและพระเอกหนุ่มโป๊ปธนวรรธน์ เพราะนอกจากจะโด่งดังกวาดเรตติ้งมามากมายทุกครั้งที่ช่องสามหยิบมาออกอากาศจนต้องสร้างภาคต่อทั้งเวอร์ชันละครและภาพยนตร์และได้ถูกซื้อลิขสิทธิ์ไปใช้ในหลายๆประเทศทั่วโลกแล้วนั้น ล่าสุดละครบุพเพสันนิวาสยังไปโดนใจเว็บตูนชื่อดังอย่าง เค เค เว็บตูนไทยแลนด์ แพลตฟอร์มอ่านการ์ตูนจากเกาหลี หยิบไปรังสรรค์เป็นเวอร์ชั่นการ์ตูนและปล่อยตัวอย่างออกมาให้ได้รับชมกันแล้ว งานนี้บอกเลยว่าอยากให้ชมกัน และข่าวดีนี้คนที่หยิบมาบอกก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เป็นเจ้าของบทประพันธ์อย่างอุ๊ยลอมแพงนั่นเองที่ออกมาประกาศผ่านทางโลกโซเชียล เล่นเอาแฟนพันธุ์แท้ถึงกับกรี๊ดกราดอย่างมากสำหรับบุพเพสันนิวาสนักประพันธ์เจ้าของเรื่องอย่างลอมแพงเปิดเผยเวอร์ชันการ์ตูนนั้นมีความน่าสนใจเพิ่มเติมเพื่อให้แตกต่างหลายจุดอาทิเรื่องนี้วาดและสร้างโดยนักวาดประเทศเกาหลีนางเอกเป็นคนเกาหลีที่มาเที่ยวในไทยแล้วข้ามมิติไปเจอพี่หมื่น สำหรับการเปิดตัวบุพเพสันนิวาสเวอร์ชันการ์ตูนจะเผยแพร่ให้ได้ติดตามอ่านกันทาง เค เค เว็บตูนไทยแลนด์ วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับเวอร์ชันใหม่ของบุพเพสันนิวาสจากนิยายขายดีสู่ละครเวที ภาพยนตร์จนมาถึงฉบับการ์ตูนเกาหลี